สามีขอหย่า ยกสมบัติให้ ตุ๊ก ญาณี พอแล้วกับความรัก ไม่เอาแล้วสามี อยู่แบบนี้ก็มีความสุข ตุ๊ก ญาณี คือคนที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน หากใครเอ่ยชื่อขึ้นต้องจำได้อย่างแน่นอน ชีวิตตอนนี้เป็นขาลงของวงการ พอไม่ค่อยมีงานเข้ามา เนื่องด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ด้วย ค่าตัวที่เรียกไปก็ไม่ได้แพงอะไร เพราะว่าตนเองทำงานตรงเวลาและพร้อมทำงานเสมอ ไม่เคยเรื่องมากอย่างที่เป็นข่าว เพราะว่าตนเองมีอะไรก็จะพูดตรงๆและเคลียร์ให้จบพร้อมทำงาน ส่วนในเรื่องของความรักนั้น ได้ตัดสินใจที่จะเลิกลากับสามีชาวต่างชาติไปแล้ว สามีบอกเลิกเพราะเขาไม่รักเราแล้ว ไม่รู้ว่าทนอยู่กันไปทำไม ทำให้เสียเวลาชีวิต สาเหตุที่เลิกกันเป็นเพราะปัญหาต่างๆ เวลาไม่ตรงกัน ไม่ค่อยเข้าใจกันเหมือนก่อน ไม่ได้พูดจากันไม่ดี หรือมีปัญหาด้านกิจการแต่อย่างใดๆเลย เราตกลงจบกันด้วยดี เปลี่ยนจากคนรักมาเป็นเพื่อนกันน่าจะดีกว่า และไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจอีกด้วย ตอนที่เดินมายอมรับว่างงมาก ทำอะไรไม่ถูกเลย ได้แต่นั่งนิ่งๆเป็นชั่วโมง ยอมรับว่าเสียใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เป็น ตอนนี้ก็เริ่มต้นใหม่แล้ว เราคุยกันมานานประมาณหนึ่ง แต่ก็ยังคงไม่คิดแต่ง มีใบสมรสก็แค่นั้น พอเขาไม่รักเรา แล้วมันก็แค่กระดาษใบหนึ่งเท่านั้น ไม่อยากเอาคำนี้มายึดติด ซึ่งไม่ได้ต้องการแบบนั้น ด้วยวัยในตอนนี้ด้วยเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ปล่อยให้มันเป็นไป ตอนนี้พอใจที่จะอยู่กันแบบนี้ คุยกันมา7 ปี มีความสุขดี และทุกอย่างก็ลงด้วยแค่นี้ก็พอแล้ว